อันนี้เราก็อยู่กันใน Dead by Daylight ครับกับตัวที่มีชื่อว่า The Plague อ่า perk ที่เราใช้ตอนนี้ก็ perk เดิมประจำตัวของเราเลย กั้นเครื่องปิดเครื่อง เริ่มเครื่องมาปิดเครื่องให้หมดเหลือสี่เครื่อง แมงมุมถ้าเราวิ่งตามคนที่เป็นเหยื่อเราจะวิ่งเร็วขึ้นสามบวกสาม stack รักตัวก็ตายถ้าเขามาปั่นไฟเราอ่ะเขาก็จะติดสถานะรักษาไม่ได้ มันก็จะทำให้ stack up ไปเรื่อยๆ แล้วก็แขวนเสาขาวเครื่องระเบิด อันนี้คือเซต perk ที่ดีที่สุดนะตอนนี้ที่จัดมาได้ ผมก็ยังไม่มีบางตัวก็เลย perk มันก็เลยยังไม่ โอ พี มาก เก็บตังค์เก็บแต้มเลือดซื้ออยู่ ไม่ใช่แต้มเลือดเขาเรียกอะไร แต้ม แต้มสีลุงอะเก็บแต้มสีลุงซื้ออยู่ ขาดอีกนิดเดียว เราก็จะได้ตัวใหม่ละ มาฮะ รอบนี้เราก็มาดูกันว่า เราจะไปได้ไกลไหม จะเก็บสีได้ไหม มาละฮะ ด่านนี้โกดังค่ำควร บอกเลยว่าด่านนี้เป็น love มาก เป็น love มาก ดับแรกพังไม้ก่อน ทำให้เราไล่ไล่ง่ายขึ้น เราอ้วกใส่อันนี้ โอเค ดับที่สอง เครื่องนี้มีคนไหมเนี่ย ไม่มี เอาไว้ก่อน เราไปดูเครื่องที่เขาสามารถปั่นได้ก่อน ทีนี้เขาปั่นไม่ได้ละ เครื่องนี้ตรงกลางนี้ น่าจะปั่นกันอยู่นะ จริงด้วย เขาปั่นกันอยู่นะ คนนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เหยื่อของเรานะ นี่ โอ้ใส่ไปหนึ่งที เครื่องนี้ เขาปั่นกันยับเลยนะปั่นกันยับเลยนะ อ้าว โดนไปแล้วหนึ่งที นี้เรากันเขาได้สองเครื่องนะ อ้าว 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 จิวไปไหนอะอ่า แล้วก็ นั่งไปไหน นั่งทำไม นั่งทำไม เรียบร้อย นั่งทำไมครับ นี่มีเสาขาวเนี่ย มีอยู่บนนี้เลย สบายละ อย่างที่ผมบอกครับ หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง อันนี้คือ step ตาม step หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง เขาปั่นกันอยู่ในนี้ เขาไปช่วยเขาไปช่วยแล้วก็ ไปไล่ตี เขามาช่วยนะเขามาช่วย โอเค เราได้เพิ่มละ เราเอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้ เอาคนนี้เอาคนนี้ เขาไม่วิ่งนะ เขารู้นะรู้ดีรู้ดี ไอ้พวกรู้ดีไม่ยอมวิ่ง อ่าขึ้นเสาเดิมเลยจ้ะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ แล้วยังไงอะครับนั้นนั้น เรียบร้อยไปดิ เอาเอาไปช่วยกันไปช่วยกันละเรียบร้อยปล่อยตาย โดนเพื่อนหักหลัง โดนเพื่อนปล่อยตายนะคนนี้ จะไปช่วยเพื่อน เพื่อนปล่อยตายเฉย เรียบร้อย ทุบไปสองที ตะขอตะขออยู่ไหนตะขออยู่ไหนตะขออยู่นู่นโอ้โห อยู่สกไกลเลยนะตะขอ มาดิ้นอะไรตอนนี้สายไปแล้วเพื่อน เมื่อกี้เขาไม่ดิ้นนะไม่รู้เขาเกิดอะไรขึ้น อันนี้เครื่องเราคุมได้เยอะเลย เครื่องนี้ มีคนปั่นอยู่ เจอผมเจอผมเจอผมเจอ เจอผมเจอ เครื่องนี้โดนปั่นอยู่ ทำไม ทำอะไร ทำอะไร เขาปั่นเหรอเขา อ๋อทำ ทำอะไร เขาทำอะไร เอาไม้ไปดิ เล่นไม้ไปดิตรงเนี้ย อ้าว เอาคนนั้นแล้วกัน วิ่งมาทำไมอะครับ นั่นนอน อ้าว คนนี้เขาอยาก อยากโดน อยากโดน วิ่ง วิ่งไปก่อน ให้เขาวิ่งไปก่อน เรียบร้อย อ้าว มีแทงหลังก็ไม่บอก มีแทงหลังก็ไม่บอก จัดให้ จัดให้นะ เชิงหนาเตอะ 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 ตายแน่นอน คนนี้ ตายสองนะ เอาอะไรมาสู้ เรียบร้อยคนนี้ ตาย เขาเป็นเหยื่อนะ เรียบร้อย น้องจิวตายทุกคน ขออยู่นั้น เขาวิ่งมานู่น เขาวิ่งมานู่น ผมเจอ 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 แล้วผมเจอไง เห็นทุกอย่าง เห็นทุกอย่าง แฮกแบบแบบ แฮกแบบแบบ แฮกแมป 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 รู้จักไหม แฮกแมปอะ แฮกแมปอะครับ รู้จักไหมครับ อ่า เปไป เปไป แฮกแมปอะครับ รู้จักไหมครับ แฮกแมปอะครับ เรียบร้อย โห คันเร็วซะด้วย จะหนีไปไหนจ๊ะ มานี่ อ่า มีเสาตรงนี้นะ สบาย เรียบร้อย เขาปั่นไม่ได้ คนนั้นเขาไม่ปั่นแล้วอะ อ่า เรียบร้อย คนนี้เชิงหนา เชิงหนา อ่ะ ล้มไม้ไป เชิงหนา เชิงหนา คนนี้เชิงหนา หยอดจุกจุกไป แล้วไง แล้วไง เล่นไป เล่นไป อ่า เขาไม่มีตายยากนะ อย่างงี้ สบายละ เรียบร้อย โห ตอนนี้ถือว่าโอเคนะ อาจจะเก็บสามนะ ไม่น่าได้เก็บสี่ เพราะว่าเขาอาจจะหลบละ ไม่รู้ว่าจะหาเจอป่ะนะ เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนู้นอะ อ่ะเจอ เจอ เขาอ้วก เขาอ้วก เขาไปล้างหน้า เขาไปล้างหน้า ผมเจอ ผมเจอ เจอละ อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหนหรอก เนี่ยเจอละ โอ้โห แม่ง หลุมเกิดตรงนี้พอดี หลุมเกิดตรงนี้ เอ้า แล้วเขาไม่ออกหลุมนะ เขาไม่ได้ยินหรือเขาอะไรเนี่ย ผมไม่รู้นะ แต่ที่รู้คือเขาวิ่งฉีกไปตรงนู้น และผมรู้ไงว่าเขาอยู่ตรงนู้น เขาวิ่งซะรอยเท้าเห็นหมดเลย เรียบร้อย ผมเห็นหมดอะ ก็คุณเล่น วิ่งซะกระตกกระตากเลย ฮะ แฟนเฝ้าข่าวแล้วกัน รอบนี้ถือว่าเก็บสี่อย่างงดงามนะ เขาวิ่งกระตกกระตากมากอะ แล้วคือเราแฮกแมปไง เราเห็นทุกคน เปิดแฮกแมป โอเคฮะ ก็จบแล้วฮะสำหรับตอนนี้เก็บสี่ไปอย่าง ชิวๆ โอเคฮะ รับแต้มเลือดกันไป สองหมื่นหกพัน